การอธิษฐานที่มีพลัง ในโลกฝ่ายวิญญาณ เมืองเปอร์เซียแห่งนี้ถูกครอบครองด้วยอาณาจักรแห่งความมืดโดยสิ้นเชิง ประชาชนในเมืองนี้จึงทนทุกข์และตกอยู่ใต้การควบคุมของมารซาตาน มีเพียงไม่กี่คนในเมืองนี้ที่ต่อต้านมารที่บุกรุก ผู้ต่อต้านเป็นทหารของพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้น ไม่ไกลจากเมืองเปอร์เซียนัก ในบ้านหลังนี้มีนักรบแห่งการอธิษฐานอาศัยอยู่ ชายที่กำลังนอนหลับอยู่นี้ชื่อซามูเอล ซามูเอล ซามูเอล ขอโทษด้วยที่รบกวนการนอนของเจ้า เรามีสารมาถึงเจ้า วันนี้เราต้องการให้เจ้าไปเยี่ยมผู้ต่อต้านของเราที่อยู่ในเมืองเปอร์เซีย แต่เมืองนั้นกำลังถูกครอบครองด้วยอาณาจักรแห่งความมืดอยู่นะ ใช่แล้ว แต่เราต้องการให้เจ้าไปสนับสนุนการอธิษฐานของผู้ต่อต้าน ได้ครับเจ้านาย เราจะอยู่กับเจ้า นกพิราบหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์จอมเจ้านาย ผู้ประทานชีวิต บุตรแห่งสิงห์ เครื่องยิงลูกระเบิดของพระเจ้า ซามูเอลสวมชุดนักรบของพระเจ้า และชอปเปอร์ของพระเจ้า ยี่สิบนาทีต่อมา ซามูเอลชอบในการเดินทางไปด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาเดินทางมาถึงเมืองที่อยู่ภายใต้อาณาจักรแห่งความมืด หลังจากนั้นไม่นาน นี่คือเมืองเปอร์เซีย คนจำนวนมากถูกควบคุมภายใต้อำนาจของมาร ซามูเอลมีความกล้าที่จะเข้าไปในเมืองที่ถูกควบคุมนี้ อาคารทุกหลังของเมืองนี้ถูกทำลายด้วยคนที่อยู่ใต้อำนาจของมาร ซามูเอลกำลังถูกจับจ้องจากมารซาตานอยู่ในทุกที่ ผู้ต่อต้านบางคนกำลังอยู่ในการประชุมอธิษฐานของคริสตจักรแห่งนี้ ซามูเอลถูกร้องขอให้เยี่ยมเยียนจากการอธิษฐานของผู้ต่อต้าน ผู้ต่อต้านกำลังอธิษฐานกันอยู่ ผู้นำอธิษฐาน
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
คำอธิษฐานของผู้นำปรากฏเหมือน ควัน
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
คำอธิษฐานนี้จางหายไปในอากาศ
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb.
การอธิษฐานของพวกเขาไม่มีประโยชน์ พระเจ้าไม่ได้ยินคำอธิษฐานของพวก เขา
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
พวกเขาปฏิเสธที่จะ กลับใจจากความบาป
Blessed art thou among women, and blessed is the
ผู้ต่อต้านสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังอธิษฐานต่อพระเจ้า คำอธิษฐานเป็นแต่ควันและจางหายไปในอากาศ ผ้าห่มแห่งความมืดกำลังปกคลุมคริสตจักรแห่งนี้ ขณะที่พวกเขากำลังนมัสการอธิษฐาน ผู้ต่อต้านทุกคนกำลังนมัสการอธิษฐานกันอยู่ ผู้นำอธิษฐานนมัสการกำลังอธิษฐานด้วยไฟ ผ้าห่มแห่งความมืดกำลังละลายเหมือนขี้ผึ้ง แต่ไฟนั้นยังเล็กเกินไป ไม่พอที่จะละลายผ้าห่มทั้งหมดได้ และในที่สุดไฟจึงดับไป การอธิษฐานของพวกเขาเสียเวลาเปล่าสำหรับพระเจ้า ซามูเอลสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าใกล้ตัวเขา ซามูเอลกำลังคิด พระเจ้าจะต้องอยู่ในบ้านหลังนั้นแน่ เอ๊ะ หรือว่ามีผู้ต่อต้านอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ทหารกล้าของพระเจ้าและภรรยาของเขากำลังอธิษฐานต่อพระเจ้าอยู่ พวกเขาเต็มไปด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ เมื่อเขาอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นคำอธิษฐานของเขาก็ติดเป็นเปลวไฟใหญ่ ฮาเลลูยา คำอธิษฐานของพวกเขามีพลังมาก สามารถทะลุทะลวงความมืดได้ ผู้ต่อต้านควรจะเข้าใจว่าคำอธิษฐานที่มีพลังนั้นเป็นอย่างไร มีครอบครัวของผู้ต่อต้านครอบครัวหนึ่งอยู่ในบ้านหลังนั้น ผ้าห่มแห่งความมืดกำลังปกคลุมบ้านหลังนั้น พระเจ้าต้องการให้ซามูเอลเยี่ยมเยียนครอบครัวนี้ น้องชาย ผมขอแนะนำครอบครัวของผมให้คุณรู้จัก สวัสดีน้องชายน้องสาว สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีค่ะพี่ชาย
ผมรู้ว่าพระเจ้าส่งคุณมาบ้านของเรา พวกผมต้องการคนของพระเจ้ามาช่วยพวกเราในการอธิษฐาน เพราะขณะที่เรากำลังอธิษฐานร่วมกันต่อพระเจ้านั้น คำอธิษฐานของเราไม่ไปถึงสวรรค์ได้เลย และพระเจ้าพระองค์ก็ทรงไม่ตอบคำอธิษฐานของพวกเรา เราได้ตรวจเช็คภายในหัวใจของเรา หากเราทำบาปเราก็จะสารภาพบาปของเราต่อพระองค์ แต่เราไม่เข้าใจอยู่ดี เมื่อคุณทำบาป คุณได้ป้อนเนื้อหนังของคุณเอง แก่ตัวเก่าของคุณด้วยนิสัยเดิมๆ มันทำให้คุณมีตัณหามากขึ้น และทำให้เกิดการทดลองมากขึ้น ใช่ครับ แต่ผมก็กลับใจใหม่และเชื่อฟังพระองค์ ผมจะแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่คุณไม่สามารถจัดการเองได้ ออกไปข้างนอกกับผมตอนนี้ นั่นมันคืออะไรที่อยู่ในบ้านของผมครับ มันถูกเรียกว่าผ้าห่มแห่งความมืดและขัดขวางคำอธิษฐานของคุณ อยากจะบอกด้วยความจริงเลยนะครับ ผมไม่รู้เรื่องแบบนี้เลย ไม่มีใครบอกเราเรื่องนี้เลยเหมือนกัน ซามูเอล แล้วเราจะเอาผ้าห่มแห่งความมืดนี้ออกไปได้อย่างไร น้องชายเอ๋ย เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราเอามันออกไป และพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ไหนครับ ไม่ นี่เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดที่พระเจ้าประทานมาให้ความมืดหายไปแล้ว ผ้าห่มแห่งความมืดหายไปแล้ว สรรเสริญพระเจ้า พระบิดา พระเยซู หลังจากนั้นไม่นาน ขณะที่ผู้ต่อต้านและครอบครัวได้ร่วมใจกันอธิษฐานต่อพระเจ้า พวกเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ต่อต้านและครอบครัวกลายเป็นนักอธิษฐานที่ทรงพลัง คำอธิษฐานที่มีพลังสามารถไปถึงพระเจ้าและโจมตีทำลายอานุภาพของมารร้าย ผู้ต่อต้านจำนวนน้อยที่เป็นนักรบแห่งการอธิษฐานที่มีพลังของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าเริ่มขยายบุกรุกเข้าไปในอาณาจักรของมารด้วยคำอธิษฐานที่มีพลังจงอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆ เพื่อให้เรามีพลังต่อสู้กับอาณาจักรแห่งความมืดด้วยชัยชนะในพระเยซูคริสต์